จะวางท่อนะครับพอดีโรงเรียนทำน้ำท่วมครับทุกปี ครับ กรมทางหลวงเขาเลยมาวางท่อ ระบายให้ครับ ทางนี้ก็ภารกิจช่วยลูกหมาอยู่ครับ หมาเข้าไปในท่อครับพอดีเขาจะวางท่อเนาะ กำลัง ท่อมันเล็กเข้าไปไม่ได้ครับต้องใช้ไม้ดึง มาลุ้นกันว่าจะช่วยได้ไหม ตัดมาดูแมคโครครับคันใหญ่ครับโอ้โห ใหญ่มากครับ ใส่ท่อครับตักท่อขึ้นรถคืนนะครับ น้องเลิกตุยได้ มาแล้วครับมาลุ้นทางนี้ก่อนครับ ว่าจะออกไหม โอ้ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว ไงเหลืออีกตัวหนึ่งครับ <laughs> โอ้ ออกมาแล้วครับหนึ่งตัวเหลืออีกตัวหนึ่ง อ้าวสองตัวหมดแล้วครับอืม
ยีได้ อ๋อ
คนที่แกโน่นโน่นน้องทอน
นวล
หรือบำย่อยจังกิ๊กกี้กับกับ
มาเลย
มาเถอะ เยอะ สี่ซองกันเนาะใจมามุนใจมามุนปีอบูเลยเนาะ
คนนาโรงพยาบาลวัดปีเมนร้อย
อืม ประมาณตู้ตะหมดเนาะ
โน
เออ ติงเล็กอ้อยจ้าหนู
เก้า เก้าโอ้ย เก้าเก้าหก จับเดี๋ยวจำเอาใจซะ
<laughs> เราแน่นอนนะจ๊ะ
โอ้แม่ยิงบัตรเงินบอลลงก็ยิงรับตาย
อืม นึกว่าจะเอาออกมาไม่ได้นะครับอยู่ในท่อยังลึกเลย
Em mà toàn đây mun rồi nó.
อืม
Cứ chào. Em ban đây mun cái chi chứ.
เห็นพระจะไปเจ้าโยมบ้าน
เห็นพ่อเบี้ย
อู้โจลตัวละเปียกกันอันเลย
เขาไปเดินมาจะเดินบานบอก
เออ
ที่ทุกเหย
จะเกระหันตะน้องเลย โอ้ หมดแล้วหมดแล้ว
ก็จะไปซื้อเลขน้อย
ว่าจะไปซื้อเลขน้อยได้เลขอะไรตา
ก็มันอยู่ในท่อท่อก็ถูกแล้วเนาะ
อ๋อท่อก็ถูกแล้วนะ ได้เลขอะไร
ลูกหมาก็หกตัวเนาะ เออหก
เก้าหก